อุ้ย อันนี้คือสัมผัสได้เลยนะจากคลิปก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะลื่นขึ้นนะครับ ไอ้ตรงนี้นี่แหละคือจุดที่ผมจะบอกเป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าอยากจับไดโนเสาร์ให้ไว เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกท่านครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Mobile Ultimate Survival Edition นะแหมเรียกนี่คือชื่อยาวกว่าแต่ก่อนนะ โอเค ก่อนอื่นเลย ก่อนที่ผมเนี่ยจะเข้าไปสอนการตั้งค่าเบื้องต้นตามชื่อคลิปนะคุณผู้ชม ผมต้องขอตอบคำถามน้องๆก่อนเลยนะ เนื่องจากว่ามีบางคนเนี่ยคือผมก็อธิบายไปในคลิปนะครับผมแต่จะมีน้องๆเนี่ยหลายคนถามผมทีหลังแบบว่าพี่ไอ้ตรงเนี้ยมันได้ไหมไอ้ตรงนั้นมันได้ไหมคือคลิปผมอธิบายอยู่นะครับผมงั้นเดี๋ยวในครั้งนี้ผมจะขอตอบคำถามยอดฮิตก่อนในต้นคลิปเลยนะสัก 1-2 คำถามที่ถามกันมามากคำถามที่1ครับพี่ครับเล่นกับเพื่อนสร้างเซิร์ฟยังไง ต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสร้างเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนได้ ต้องเล่นเฉพาะกับในเซิร์ฟหลักที่เขาเนี่ยมีให้เล่นไปก่อน อย่างที่2คือพี่ทำไมผมโหลดมาได้แล้วทำไมมันเข้าเกมไม่ได้ หน้าจอมันดำมืดปิดปีเลย นั่นเป็นเพราะว่าโทรศัพท์ไม่รองรับนะครับผมคำตอบง่ายๆเลยคือ มันไม่จำเป็นว่ามันจะไม่รองรับตั้งแต่ก่อนโหลดนะครับผมคือต่อให้เราโหลดมาได้แล้วแต่เราเข้าเกมไม่ได้เนี่ยก็คือมันไม่รองรับนั่นเองนะภาพอาจจะบางคนคือมืดแล้วค้างไปเลยใช่ไหมบางคนเนี่ยถึงขั้นจอแบบเป็นสีแบบสีช็อตอะคุณผู้ชมแบบหลากสีอย่างกับไวรัสแดกเครื่องแบบพี่ชิบหายมันไม่ไหวแล้วจะระเบิดนี่คืออาการของเครื่องไม่รองรับนั่นเองครับผมไปมาดูในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมกันบ้างดีกว่าผม สิ่งที่ผมจะบอกก็คือสูตรการตั้งค่ายังไงเบื้องต้นให้มันพอลื่นเล่นได้นะคุณผู้ชม Audio อย่างที่ทุกคนรู้กันไอ้พวกเนี้ยเสียง Master Volume อันนี้เอฟเฟกอะไรพวกนี้ใช่ไหม Music มันก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะสิ่งสำคัญในคลิปนี้คือเราจะตั้งค่ายังไงให้มันลื่นแล้วสามารถเล่นได้นะครับผมในหน้าของ Audio เนี่ยคงไม่มีอะไรมากนอกจากปิดไอตัว Explode ไปเลย เสียงมันช่างดังซะเหลือเกินเวลาที่เราเนี่ยเผลอพลาดไปเหยียบ คือจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บหรอกหรือบางคนตั้งใจจะเก็บคือสลึมสลือนอนอยู่ตอนกลางคืนเดินไปเก็บแม่งตกใจตาตื่นตาแหกกันแม่ข้างบ้านเปิดประตูมามึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไปที่กราฟิกกันเลยดีกว่า ในส่วนของกราฟิกครับผมต้องขอบอกอย่างนี้ว่า iOS กับ Android ไม่เหมือนกัน เป็นที่น่าเศร้าของ iOS นะครับผมที่สามารถคือมันมีฟังก์ชันแค่นี้ให้เราตั้งค่านะครับผมแต่ว่าในส่วนของ Android เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพติ้งในส่วนของ Android นะครับผมจะสามารถปรับได้ยัน Resolution หรือ ภาพกราฟิกนะครับผมตั้งแต่ default low medium high นะครับผมแต่ว่า iOS เนี่ยไม่สามารถปรับได้เนาะไอ้ตรงเนี้ย Light Bloom เนี่ยใครจะปรับหรือไม่ปรับก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยติ๊กออกนะก็คือแสงในเกมเนี่ยมันจะไม่มีนะซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าแสงเนี่ยมันไม่มีมันอาจจะทำให้เราเนี่ย lag น้อยลงกว่าเดิมนะมันจะกินไอ้ตรงแสงตรงเนี้ยน้อยลง แล้วก็ติ๊กไอ้นี่ออกไปเลยอะไรที่เป็นเอฟเฟกต์ที่ช่วยให้แบบ คืออันนี้คือสอนแบบตั้งให้แบบมันเร็วที่สุดแล้วนะ อันนี้ก็ลองไปปรับกันดูนะครับผมส่วนในส่วนของ Android เนี่ยก็ปรับเป็น low แล้ว resolution เนี่ยก็ต่ำไปเลยคือเกือบต่ำก็ได้นะ คือปรับให้กากอะคุณผู้ชม ให้กับโทรศัพท์แบบเล่นได้ถึงที่สุดอะ มาส่วนตรงนี้กันดีกว่า ในส่วนของตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครติ๊กตรงเนี้ยอย่าไปติ๊กนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นมุมมองแบบว่าเราเลื่อนขึ้นหน้าจอมันจะหันลงเราเลื่อนลงหน้าจอมันจะหันขึ้นเนาะกับบางเกมอย่าง GTA San อย่างที่เราเคยเล่นกันอ่ะมันจะเป็นประเภทที่แบบเราเลื่อนขึ้นแม่งหันลงเราเลื่อนลงแม่งหันขึ้นไงอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมส่วนหลักๆอย่างอื่นเลยก็จะมีไอ้ตรงนี้ที่สำคัญนี่ use shoot button ก็คือปุ่มยิงนะครับผมแล้วก็ปุ่มยิงฝั่งซ้ายใครอยากติ๊กก็ติ๊กได้เนาะส่วนในตรงนี้ Hide HUD นะครับผมจะเป็นตารางด้านล่างนะที่เอาไว้คลิกเหมือนในเวอร์ชั่นเก่านะครับผมไอ้พวกของอะไรที่เราใส่ไว้ อันนี้ use jump button นะครับผมใครจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้เนาะโอเคคร่าวๆคือมีประมาณนี้ที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชม ในส่วนของตัวกราฟิกอะเราสามารถตั้งได้ด้วยนะว่าจะปรับให้มันแบบมีเงาหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้มันลื่นๆปิดแสงเงาไปเลยก็ได้คุณผู้ชม มันจะคล้ายๆของ Minecraft นะ ถ้าเกิดว่าเราปิดแสงเงาเนี่ย มันจะทำให้เกมอ่ะมันลื่นขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วอ้อต่อให้คุณผู้ชมเนี่ยจะมีเครื่องหรือ มือถือที่เร็วขนาดไหนก็ตามนะครับผม แต่ในส่วนของตัวเกม Ark ภาคใหม่เนี่ย มันจำกัด frame rate อยู่ที่ 30 fps นะ ต่อให้คุณผู้ชมเนี่ยจะปรับมันลื่นแค่ไหนอะไรขนาดไหนก็ตาม คือมันก็ลื่นได้เท่าที่ระดับเกมอ่ะมันจำกัดประมาณนั้นนะครับผม โอเค ที่เหลือก็คือความเสถียรในเครื่องเนาะ ส่วนในส่วนของ gameplay ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ตามนี้เลยเนาะ เออ ไอพวกนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไอ auto run เนี่ยใครจะคลิกออกหรือไม่คลิกออกก็ได้นะ เวลาที่เรากดหน้าจอเหมือนแต่มันจะเดินใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันเดินไปนานๆเดี๋ยวมันจะวิ่งเองเนาะ ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยใครที่แบบไม่ชินแบบ เอ้ย เราตั้งค่าให้มันวิ่งเร็วเกินไปอย่างเงี้ย แล้วทีนี้มันเผลอไปวิ่งเองมันจะอาจจะตกลาวาตายหรืออาจจะเดินตกผาตายก็ได้นะ เออ หลักๆคร่าวๆมีประมาณนี้นะครับผม ที่เหลือขึ้นอยู่กับมือถือเลยแหละครับ คือเกม ARK มันตั้งได้แค่นี้จริงๆเว้ย สเปคมันค่อนข้างที่จะใจร้ายนะ เมื่อเทียบกับตัวที่มันเนี่ยบอกออกมาว่า เอ้ย แรม4กิก เอาพื้นที่แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว จริง ๆ คือถ้าจะให้ลื่นอ่ะมันต้องเผื่อไปอีกนะเว้ย แต่ผมเนี่ยก็มีวิธีแนะนำให้โทรศัพท์ไวขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยไม่มีข้อมูลสำคัญอยู่ในเครื่องมือถืออย่างเช่น ตัวแอปธนาคารที่มันผูกกับเบอร์เก่า หรือในส่วนของข้อมูลสำคัญอีเมลรหัสอะไรก็ตามที่จำไม่ได้เนี่ยลองรีเซ็ตเครื่องดู เพราะว่าบางทีน้องๆบางคนเนี่ยพื้นที่โทรศัพท์มันอาจจะไม่ได้เยอะใช่ไหมแต่ว่าแรมกับ CPU ตัวมันค่อนข้างแรง เราลบไปแล้วก็จริงครับผม แต่ว่าไฟล์ขยะบางตัวเนี่ยที่มันยังลบไม่หมดมันก็ยังวนอยู่ในเครื่องเลยครับ ฉะนั้นก็ลองหาวิธีลบไฟล์ไอ้พวกนี้หรือลองรีเซ็ตเครื่องตั้งค่าอะไรใหม่ดูเนาะบางทีเครื่องมันใช้ไปนานๆเราแบบไม่เคยได้ปิดเครื่องไม่เคยได้รีเซ็ตมันก็เลยมีอาการพวกนี้นะครับผมผมก็แนะนำได้เท่านี้จริงๆนะ single player นะครับผมไปที่โหมดแรกกัน map อื่นๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องซื้อนะคุณผู้ชม แต่ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันซื้อยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงไปกันต่อ เมื่อวานเหมือนว่าเราเนี่ยจะลงคลิปไปแล้วเนาะในส่วนที่ผมเนี่ยบอกคุณผู้ชมว่า Ark Mobile มันมาให้โหลดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมลบ save ออกเลยนะเผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะสร้าง save ใหม่นะผมกดตรงนี้นะนี่กดตรงนี้แล้วก็ delete ออกไปเลยโอเค มันไม่มีแล้วเนาะโอเคมาตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการปรับตั้งค่าแบบอัตโนมัตินะก็คือ easy Medium ก็คือข้างในเนี่ยมันจะปรับให้หมดเลยนะ แต่ละฟังก์ชันว่าในโหมดเนี้ยมันควรจะอยู่ยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายไปแต่ละอันเลยนะคุณผู้ชมให้เข้าใจกันแบบช้าๆและชัดๆ อาจจะไม่ช้าหรอกอาจไปไวกว่าที่คิดอีก มาดูกันอย่างแรกเลยนะครับผม difficulty level อันนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับสูงเนี่ยไดโนเสาร์ใน map ก็จะมีเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะครับผมซึ่งมันเป็นข้อเสียของในตอนแรกที่เราเนี่ยเริ่มเกม เนื่องจากว่ายิ่งไดโนเสาร์เลเวลสูงเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย tame ได้ช้าจับได้ช้าสู้ได้ยากนะครับผมแต่ว่าคนที่กล้าบ้าท้าลุย คือแบบมาเลยพี่เวลเยอะๆผมยิ่งชอบเนี่ยก็ใส่ไปเลยครับผมจับมันได้เวลเยอะก็โหดเหมือนกันนะเว้ย ต่อมา Dino Damage ก็คือความเสียหายของไดโนเสาร์นะครับผมใครอยากให้ไดโนเสาร์ที่จับมาโจมตีแรงก็จัดอันนี้เลย แต่อย่าลืมนะว่าไดโนเสาร์ที่ก่อนจะจับมันก็ตีเราแรงเหมือนกัน อันนี้คือไม่ได้เลยนะไม่ได้นะก็ต้องให้มันสมดุลหรือว่าใครชอบแบบกล้าบ้าท้าลุยก็สุดไปเลย อีกแล้วเหรอกล้าบ้าท้าลุยอีกแล้วเหรอต่อมานะครับผม player damage ก็คือความเสียหายของผู้เล่นนะ ความเสียหายของผู้เล่นในที่นี้ก็คือ ประมาณว่า damage ของเราเนี่ยที่โจมตีไปมันก็จะเข้าแรงขึ้นนะครับผม อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปรับอันนี้สูงเนี่ยจะทำให้เราฟาร์มทรัพยากรได้เยอะขึ้นนะ แต่ก็ระวังด้วยในช่วงแรกเราไปตีต้นไม้เนี่ย damage ที่สะท้อนกลับมาอาจจะทำให้เราตีต้นไม้เนี่ยก่อนต้นไม้จะหักตัวเราแตกก่อน ต้องระวังด้วยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใช้อุปกรณ์หรือถืออะไรฟาร์มเนี่ยก็ว่าไปอย่าง ต่อมานะครับผมความเสียหายของโครงสร้าง structure damage นะครับผม อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีไดโนเสาร์มาตีก็ขึ้นอยู่กับว่าโครงสร้างเราเนี่ยมันจะมี damage เอ้ยไม่ใช่สิความเสียหายของโครงสร้าง ก็จะเป็นพวกรั้วหนามไหมที่จะทำ damage ต่อไดโนเสาร์เรืออะไรพวกนี้ได้เนาะ มันก็คือความเสียหายจากโครงสร้าง หรือเปล่า ไม่ชัวร์ว่ะอันนี้มันแปลได้ทั้งสองแบบทั้งโครงสร้างเราเนี่ยอาจจะได้รับ damage แบบรุนแรงขึ้น หรือโครงสร้างเราเนี่ยพวกรั้วหนามมันอาจจะให้ความเสียหายแก่สัตว์ที่มาตีเนี่ยมากก็เป็นไปได้นะ อันนี้คือขออภัยนะผมขอข้ามแล้วกันนะ คือระบุไม่ได้จริงๆ ต่อไป player resistance ความต้านทานของผู้เล่น ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเข้าเกมไปเจอไดโนเสาร์ตี ถ้าเกิดว่าปรับสูงเนี่ยตัวละครเราก็ค่อนข้างที่จะอึดเลยนะ ต่อมาก็เหมือนกันครับผมจากผู้เล่นก็จะเป็นไดโนเสาร์แค่นั้นเองเลยเนาะ ความต้านทานของไดโนเสาร์ก็คือไดโนเสาร์เนี่ยจะอึดขึ้น อันนี้คือไม่รวมตัวที่เราจับนะครับผม มันคือตัวที่อยู่ใน map และทั้งจับและก่อนจับนะ เปรียบเสมือนเป็นดาบสองคมนะครับผมทุกการตั้งค่าต้องเอาดีๆ ใครชอบอะไรแบบไหนก็ปรับให้เข้ากับสไตล์ตัวเองได้เลยโอเค อันนี้ต่อมาก็จะเป็นความต้านทานของโครงสร้างนะครับผมก็คืออ๋อผมเข้าใจแล้ว ถ้างั้นไอ้ structure damage ก็คือความเสียหายจากโครงสร้าง อันนี้ความต้านทาน อันนี้โครงสร้างสะท้อน damage หรืออะไรก็ตามที่มาจากโครงสร้างแรง แต่ไอ้นี่ บ้านเราอึดโอเค เข้าใจกันแบบง่ายๆแบบนี้เนาะมาไปกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้เข้าไปในเกมสักที อันนี้ครับผม Day Cycle Speed ก็คือความเร็วของรอบวันนะ ใครยิ่งปรับสูงวันเวลาก็ยิ่งผ่านไปไวครับผม มีปรับสัก100ไหมฮะเพื่อจะทำ100วันภายใน1วัน <laughs> แป๊บเดียวแบบเช้ามืดเช้ามืดเช้ามืด ไม่ต้องทำหาอะไรแล้ว ใครก็ทำได้ ต่อไปนะผมก็คือ structure damage repair cooldown ก็คือการ cooldown ต่อการซ่อมแซม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากซ่อมแซมนานนะผมก็ปรับให้มันเนี่ยเร็วๆไปเลยเนาะ เอ้ย ใช่หรอ ไม่ใช่สิ ก็ต้องปรับให้ cooldown มันน้อย เออ ต่อมาก็จะเป็นการหิวของผู้เล่นนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากให้ตัวละครหิวน้ำไวเนี่ย แนะนำนะครับให้ปรับให้มันน้อยๆเลยเนาะ เพราะบางคอมเมนต์ที่ผมเจอมาถ้าเกิดว่าปรับสุดเนี่ยตัวละครจะค่อนข้างหิวไวมากเลยนะ แล้วอันนี้ต่อมาก็จะเป็นค่าอาหารนั่นเองเอาง่ายๆค่าน้ำค่าอาหารเนาะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครปรับตามก็คือตัวละครเนี่ยมันจะหิวน้ำหิวข้าวช้านั่นเองเนาะ ไปต่อมา Dino Chapter Food ก็คือความหิวอาหารของไดโนเสาร์ครับ ไอ้ตรงนี้นี่แหละคือจุดที่ผมจะบอกเป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าอยากจับไดโนเสาร์ให้ไว มันจะทำให้ไดโนเสาร์เวลาที่เราจับเนี่ยหิวเร็วแล้วเรา tame ได้เร็วขึ้นเนาะ อันนี้คือสำคัญนะ Player Chapter Stamina ความสูญเสียพลังงานของผู้เล่น อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยปรับเยอะนะครับผมแป๊บเดียวตัวละครก็เหนื่อยแล้วนะ ดังนั้นปรับให้มันสมดุลดีกว่า และอันนี้ก็เหมือนกันนะผมความสูญเสียพลังงานของไดโนเสาร์เนาะแนะนำให้ปรับให้ต่ำเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นกีก้านานๆ ต่อมาการฟื้นฟูสุขภาพของตัวละครครับผมไอ้ตรงนี้ปรับสุดไปเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นง่ายๆ อันนี้ก็ปรับสุดไปเลยการฟื้นฟูของไดโนเสาร์นะครับผมหิวเลือดอะไรถ้าพูดง่ายๆโอเค ส่วนอันข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรสำคัญเท่าไหร่นะ ก็ติ๊กตามที่เขาให้ติ๊กมาประมาณนี้อ๋อมีตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครกดติ๊กเนี่ยมันจะมีเป้าตรงกลางนะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้างในเกมกันดีกว่าครับผมเบื้องต้นมีประมาณนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการตั้งค่าคร่าวๆนะครับผมที่มีน้องในกลุ่ม Ark Mobile ของเราเนี่ยเขาแปลมาให้นะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องธนภูลภูสิทธิ์ด้วยนะครับที่นำข้อมูลดีๆ แบบนี้มากระจายสู่เรานะ โอเค เข้ามาก็จะเป็นการสร้างตัวละครเนาะ อย่างเนี้ยคุณผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า ทางฝั่งมุมขวานี้นะครับผมจะเป็นการเลือกโซนเกิดนั่นเองเนาะ นี่ medium zone hard นะคงไม่มีใครไป hard ใช่ไหม เว้นแต่จะมีพวกบ้าๆนะครับผมกล้าบ้ากล้าเสี่ยงนะไป ส่วนมากไปก็ไปสำรวจแหละ เออ มันไม่มีใครโง่ไปลงแดนหนาวตั้งแต่ตอนแรกหรอกครับ เฮ้ย คลิปก่อนใครไปลงวะ อย่าให้รู้นะ นี เข้ามาในเกมนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยทำการตั้งขอบตั้งค่าลดอะไรหลายอย่างด้วยลดอะไรหลายๆอย่างไปนะปิดในส่วนที่ผมบอกแสงส่วนมากอุ้ยอันนี้คือสัมผัสได้เลยนะจากคลิปก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะลื่นขึ้นนะครับแต่ว่าในอนาคต ios ก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะปรับได้เหมือนใน Android เนาะทั้งในส่วนของกราฟิกแล้วก็ Resolution รวมถึงปิดเงาอะไรพวกนี้ครับผมก็เกมมันเพิ่งมาเนาะมาดูตรงนี้ดีกว่ามีคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากว่าปรับมุมมองบุคคลที่3ไงปรับงี้ครับผม โอเคไหม จบเลยปรับแค่นี้บางคนที่ตั้งค่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยไปติ๊กในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวนะนี่ให้ติ๊กออกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราติ๊กไว้เนี่ยเราจะไม่สามารถปรับมุมมองบุคคลที่3ได้เนาะโอเคพวกคำสั่งอะไรก็คือส่วนมากตรงนี้จะเป็นแบบมุมมองครับผมนี่คาเมล่านะหล่อไหมดูหู ดูสวดทรงดูครับผมกล้ามยายกล้ามยายอะไรกล้ามกายหุ่นยำกำเยิมนะผมก็ยังไม่ค่อยชินคุณผู้ชมเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมในส่วนของมุมขวานี้ก็จะเป็นพวกคำสั่งนะnot ready to poop ยังไม่ปวดขี้ <laughs> ยังไม่สามารถขี้ได้ไอ้นี้ก็จะเป็นนกหวีดนะครับผมเรียกทั้งหมดเรียกหนึ่งตัวให้มันหยุดทั้งหมดให้มันหยุดแค่ตัวหนึ่งนะครับผม with and aggressive โจมตีเป้าหมายตามธรรมชาติโอ้โหคือ สั่งได้เยอะมากหลักๆอันนี้ก็จะเป็นปุ่มนั่งปุ่มหมอบนะครับผมกระโดดก็ฟึบแบบนี้นะเดี๋ยวนะปุ่มกระโดดเราสามารถ กดเพิ่มได้ไหมนี่อย่างนี้อย่างนี้ โอเคครับนี่นะ นี่แล้วก็มีนี่ที่ผมบอกคลิปที่แล้วใช่ไหมว่าอยากตั้งค่าให้มันได้เหมือนใน Ark Mobile ก็มีเลยนะครับตอนนี้คือก่อนหน้านี้คลิปผมไม่ได้มากดตรงนี้ไง นี่ผมไปกดติ๊กอันนี้ใช่ไหมนี่มันเลยไม่มีเลย ดูบงเบงให้ตายเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอีหยังน่ะเดี๋ยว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 ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาใส่หมวกซานตาคลอสแล้วตัวอะไรกำลังตีกับไอเค โอ้ my god อะไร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 เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกระเป๋าได้เหรอเปิดไม่ได้เดี๋ยวไอเคจะแดกกูแล้วโอ้ยไอเคเขียวปีดแล้วโอ้ตีกูเดียวตายชิบหาย โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะไว้มาเจอกันใหม่ใน EP หน้าโอเคเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะเริ่มลงคลิปแบบค่อยๆเล่นไปแล้วกันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอใหม่คลิปหน้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆทุกคนนะครับผมไปละเจอกัน